เพื่อนๆเชื่อหรือไม่การกินผักปังจะได้คุณค่าทางอาหารสูงมากอย่างที่หลายคนคิดไม่ถึง สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ผักปังเป็นผักพื้นบ้านที่ปลูกง่ายมีธาตุเหล็กและมีแคลเซียมสูงครับรวมทั้งยังมีวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี ผักปังเป็นผักที่มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งที่หายากกว่าผักชนิดอื่นๆเป็นผักที่มีเมือกมากเป็นพิเศษส่วนที่นิยมรับประทานก็คือส่วนของใบยอดและดอกอ่อนโดยนำไปต้มให้สุกแล้วจิ้มกับน้ำพริกหรือนำไปแกงไปผัดทำอาหารได้หลากหลายเมนู ผักชนิดนี้เป็นผักที่เก่าแก่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ คนเมื่อก่อนใช้ประโยชน์จากผักปลังหลายอย่างครับนอกจากจะใช้เป็นอาหารแล้วยังใช้เป็นยาจะเรียกว่าเป็นสมุนไพรก็ย่อมได้ส่วนประโยชน์จากการกินผักปังนั้นมีมากมายครับยกตัวอย่างเช่นผักปังจะมีเบต้าแคโรทีนซึ่งจะเปลี่ยนเป็นวิตามินเอในร่างกายมีประโยชน์ในการช่วยในการบำรุงสายตาและช่วยคงสภาพความแข็งแรงของเยื่อเมือกและผิวหนัง ประโยชน์ข้อต่อมาผักปังมีวิตามินซีครับซึ่งเป็นวิตามินที่จำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจนอันเป็นองค์ประกอบสำคัญของผิวหนังและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้นประโยชน์ข้อถัดมา ผักปลังจะมีแคลเซียมครับซึ่งมีส่วนช่วยในการเสริมความแข็งแรงของกระดูกและฟันและช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนไม่เพียงเท่านั้นผักปังยังมีเบต้าแคโรทีนครับซึ่งมีมากในผักชนิดนี้โดยจะทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ส่งผลช่วยให้ชะลอความชราช่วยป้องกันโรคที่เกิดจากการดำเนินชีวิตประจำวันเช่นความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจอีกทั้งยังมีการศึกษาพบว่าเบต้าแคโรทีนมีผลในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งส่วนคนที่ซื้อผักปังมารับประทานแต่ยังไม่รู้ว่าจะปรุงเป็นเมนูไหนเรามีเมนูแนะนำมาฝากครับผักปังนิยมนำมาลวกหรือว่าต้มให้สุกใช้รับประทานร่วมกับน้ำพริกเช่นน้ำพริกอ่องน้ำพริกตาแดงน้ำพริกดำหรือนำไปประกอบอาหารเมนูดอกผักปังเช่นใส่ในแกงจืดหมูสับแกงแคแกงเลียงแกงส้มแกงใส่อ่อมหอยแกงปลาผัดกับแหนมผัดน้ำมันผัดใส่ไข่ชาวล้านนานิยมนำเอาดอกอ่อนและยอดอ่อนของผักปังมาเป็นส่วนหนึ่งในการปรุงอาหารประเภทจอและเพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่าเราสามารถปลูกผักปังไว้รับประทานเองแบบง่ายๆครับเพียงแค่นำเอากิ่งที่ซื้อมาจากตลาดนะครับมาปักชำรดน้ำเป็นประจำไม่นานก็จะแตกกิ่งแตกใบสามารถเก็บกินได้ตลอดทั้งปีครับ และสำหรับเพื่อนๆชอบรับประทานผักปังบ้างหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักสวัสดีครับ